เอ๊ะไม่ต้องเจอเลย
เอาชิมชิม
ไม่เชิญครับไม่พลือ
เอาโฆษณา
มาเลยครับเหนียวหลามแข็งในบล็อกแต่ว่าอันนี้ชิมไม่ได้นะครับชาบู ชิมไม่ได้นะครับเหนียวหลามนะครับเหนียวหลามสวนลุงใหญ่คนวังเปลวครับ
เอาโฆษณา
ไม่พลือครับยังชิมไม่เจอมาชิมเลย
มาเลยมาเลย
ไม่มีการด่ากันไม่มีการว่ากันสวนลุงใหญ่ครับ
เค้กก็ชิมได้
เค้กชิมได้ครับเค้กชิมได้ครับ
เนี่ยล่ามป้าเป็นบอกก่อนนะ
ป้าบอกป้าได้นะครับได้ไหมเลยชิมได้ครับ
นี่นะครับ
เย็นอย่าจ้านะ
จากแหล่งท่องเที่ยวนะครับเชิงเกษตร
สวนลุงใหญ่คนวังเปลวครับ
บรรยากาศ
นี่ครับ
นี่
นี่นะนี่สวนลุงใหญ่คนวังเปลวครับ
สวนลุงใหญ่สวนลุงใหญ่
อันนี้ก็ปลอมนะแต่ยืนอยู่ก็ปลอมไอ้เบาได้ของแท้
นะ
เดี๋ยวไม่ได้เสื้อแต่พุ่งลุยๆนี่ครับของแท้ของแท้
นะครับนี่บรรยากาศสดๆนะครับหน้าร้านลุงใหญ่ สวนลุงใหญ่ และเครือข่ายนะครับที่วังเปลว
มาเลยครับ
กินฟรีกินฟรี
ไม่ต้องใจนะครับ
กินฟรีได้เลย
นี่เลยครับคุณปีครับมาจากไหนครับคนนี้ครับ สมุทรสงครามครับ
สมุทรปราการมากินฟรีได้เลย นี่กินเหนียวเป็นกินเหนียวหลามไป
ชิมเหนียวหลามไปครับ
ชิมแล้วใช่ไหม เอาไปแล้วไปแล้ว
ใช่ครับบ้านเรา
บรรยากาศ สดๆบรรยากาศสดๆนะครับคึกคัก สนุกสนานนะครับนี่ ร้านลุงใหญ่นะครับบูธลุงใหญ่ สวนลุงใหญ่คนวังเปลวนะครับตำบลประดังเบซา อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ นะครับนี่ ชิมเค้กกันสดๆสนุกสนานพี่ตามสบายเลย นะครับ เอาเลยเอาเลยนะครับขายด้วย ชิมฟรีด้วยนะครับนู่นลึกเข้าไปก็ ผู้ใหญ่เสบ้านขาว จากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา บรรยากาศสดๆนะครับมารุมกันนะครับมาขายกันมากินกันนี่ก็ช่วยอุดหนุนช่วยซื้อนะครับ
อย่ามองนะครับท่านครับอย่ามองชีวิตนะครับชิมไม่ได้มาได้นะครับ ถ้าตรงไหนแชมป์ตรงนั้นนะครับ
ลุงใหญ่ลุงใหญ่นะครับ
ครับนี่อย่ามองนะครับนะอย่ามอง มาเลยครับ ช่วยกันครับมาช่วยกันจิ้มมาช่วยกันเลยครับ ว่างๆเลยไปเที่ยวสวนลุงใหญ่ครับ
ท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ครับ
สวนลุงใหญ่ ที่
สบู่ไปต้นจากวัดไปตลอดการก็ละเทศที่มาบ้านกับสบู่นี่ครับ
ตำบลปาดังเบซาร์นะครับ สวนลุงใหญ่นี่ เค้กพลกเค้กพลก โนก็ ข้าวหลามข้าวหลามนะครับ ชิมกันใหญ่กินกันสนุกนะครับ บรรยากาศคึกคักตลอด ทั้งงานตลอดทั้งวันนะครับ ที่หอประชุมมอหาดใหญ่ งานประชุมใหญ่อบจ. ทั่วประเทศครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ